วันนี้จะมาเล่าข่าวของสายการบินแอร์นิวซีแลนด์มีนโยบายออกมานะคะเป็นนโยบายเกี่ยวกับการเดินทางระหว่างประเทศ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นำข่าวสารในประเทศนิวซีแลนด์มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก็เป็นข่าวของ Air New Zealand นะคะ เขากำลังจะเปิดตัวนโยบายที่ชื่อว่า No Jab No Flight ก็คือ No Vaccine No Flight บินให้คุณนั่นเองนะคะ เขาจะให้สำหรับนักเดินทางระหว่างประเทศ นโยบายนี้เริ่มที่จะใช้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้เลยนะคะ สายการบินจะกำหนดให้ลูกค้าที่ต้องเดินทางไปในทุกที่ที่เกี่ยวกับการบินระหว่างประเทศนะคะ จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างสมบูรณ์ก็คือต้องได้ครบสองโดสนั่นเองค่ะ ในข่าวบอกว่าใครก็ตามที่ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ด้วยเหตุผลทางการแพทย์ ก็จะต้องแสดงหลักฐานทางการแพทย์ให้ดูค่ะ ส่วนลูกเรือทุกคนที่เดินทางไปต่างประเทศ จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบหมดแล้ว ก็คือพนักงานของ Air New Zealand เองเขาจัดการให้พนักงานทุกคนได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มเรียบร้อยแล้วค่ะ การให้วัคซีนในเที่ยวบินระหว่างประเทศของเรา จะทำให้ทั้งลูกค้าและพนักงานมีความอุ่นใจ ว่าทุกคนบนเครื่องบินมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดด้านสุขภาพ เราจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้รับสิทธินี้ในการใช้นโยบายนี้หรือเปล่า เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าในการทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่นที่สุด นอกจากนี้ยังช่วยให้ทุกคนที่ต้องเดินทาง จากปีหน้ามีเวลามากพอที่จะเตรียมตัวฉีดวัคซีนก่อนการเดินทางค่ะ ถ้านโยบายนี้ใช้ได้จริงนะคะ ตามที่เขามีข่าวออกมานี้นะคะ ก็คือ ทุกคนก็ต้องเตรียมตัวในการฉีดวัคซีนให้ครบโดสเนาะสองโดส เพื่อที่จะได้เดินทางเข้ามาในนิวซีแลนด์ได้ตามที่เขาแจ้งนะคะสำหรับคนที่ต้องการใช้สายการบินแอร์นิวซีแลนด์นะคะ แต่ว่าสายการบินอื่นนี้ก็คือยังไม่มีข่าวอัปเดตออกมานะคะ ซึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ดีอีกข่าวนึงนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่ามีความคืบหน้าแล้วในการที่จะเปิดประเทศอาจจะเปิดประเทศในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้ก็เป็นได้นะคะ ยังไงก็จะมาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกทีนึง ก็นี้เป็นข่าวของสายการบินแอร์นิวซีแลนด์ค่ะ ส่วนสายการบินอื่นก็คงจะทำตามๆกันไป อันนี้เป็นข่าวสำหรับบุคคลที่จะเดินทางระหว่างประเทศนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟังขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ